ซุมเจ้า มื้อนี้ข้อยได้เฮามาบ้าน อันนี้นะบ้านเหล่าไฮงามเด้เนี่ย ทางเก่าในทางนี้มีได้ สิไปทางพุ้นละ ไปทางหน้าโรงเรียน อันนี้ก็ไปหน้าโรงเรียนคือเดียว มองทางนี้ก็ แต่ว่าเขาเฮ็ดใหม่ได้หลายปีละ เพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่นะครับ เป็นทางไอ้คอนกรีตครับ เป็นทางคอนกรีต ทาง อบต. นะครับ อันนี้เป็นชุมชนบ้านเหล่าไฮงามนะครับ บ้านเหล่าไฮงาม ซึ่งข้อยก็เข้ามาไอ้บ้านเหล่าไฮงามนี่ก็แต่ยังน้อยไปเด้ เพราะว่าทุ่งนาข้อยมันติดบ้านเหล่าไฮงามนะครับ เนี่ย มันก็ใช้สัญจรไปมานะครับ ทางคนใช้หลายเด้ พุ้น ทางบ้านข้อยอยู่ฝั่งทางพุ้น คนละฟากห้วยครับ อันนี้เป็นชุมชนผู้ลาวนะครับ บ้านเหล่าไฮงามนี่เป็นชุมชนผู้ลาว ฝั่งบ้านข้อยนี่เป็นผู้ไทยนะครับ นี่ แต่ว่าซุมไทบ้านข้อยนะ เขาเรามาเฮ็ดนาคือนี่แหละครับ ติดตีนบ้านเหล่าไฮงามเลย นี่ อันนี้ก็เป็นทุ่งนาเพิ่นนะครับ ทางอ้อนาข้อยอะนะ แล้วก็ผ่านโรงเรียนเหล่าไฮงามวิทยาสูงนะครับ เห็นประจำ เห็นปัตตายังน้อยครับ โรงเรียนเหล่าไฮงามวิทยาสูง ก็ส่ำบ้านผู้เจ้าอีบ้านหนึ่งพุ้นละ หมู่แต่บ้านเหล่าไฮงามก็หลายครับ ทั้งหมู่ทั้งอ้ายทั้งน้อง นี่ โรงเรียนเหล่าไฮงามวิทยาสูงนะครับ เลาะแบบนี้มันละฮอดห้วยเด้ครับ บ้านข้อยฮ้องว่าห้วยเก้าคต ที่เป็นฝายนะครับ ที่เขาเฮ็ดฝายกั้นนะ แล้วเก้าก็หาอยู่หากินนำห้วยนั่นแหละครับ มาหน้ายามแล้งมีได้เพิ่นกินก็ คือแหย่างนำหลังลุงนำหลังพ่อมาแล้ว มาหาตึกปลานะครับ ปลาอ้อนลอด ปลาหาวม่น ปลาอ้อนลอด ปลาคางแต้ม เอาไปลาบสู่เดียวกิน เดี๋ยวนี้ก็ ปัดตะเขามาเอ็ดฝายกันนี่นะครับ เป็นวังเป็นวังน้ำเป็นอันนี้นะ มันกระท่วมไปเนาะ ก็มีคอยได้มาตึกป่าแล้วนะครับมีแม่นมีคอยได้มาคือมีได้มาเลยนะครับ ไอ้ผู้เฒ่าที่ เฮาเคยย่างน้ำหลังเขาก็ ถ้าเดี๋ยวเมื่อบ้านเก่าหมดละ ก็ คือฮอดอยู่ครับ นั่นก็เป็นไปตามวิถีชีวิต นะครับ อันนี้ เนี่ยเป็นเนี่ยครับที่สะพานที่มาถ่ายเมื่อเบิ่งเมื่อนั้นนะเป็นทางนะครับเป็นทางนี่มันสะพานมันว่ามีแม่นสะพาน อันนี้นะเป็นทาง ลดลงไปนี่ก็ได้เด้ แต่ว่าค่อยมีการลงไป ยันมัน ไหลไปน้ำน้ำ เขาก็สิมา ขี่ไปนี้เลยครับ อ้าอ้า <laughs> สิช้าจังหน่อยครับ เนี่ย เออเออนั่นเห็นบ่ กันมีติดตั้งพีกับติดตั้งพุ้นครับ นี่ ก็ แข็งแรงทนทานอยู่ครับแต่ว่ามันน้อย มันน้อย แค่เอ็ดหลวงกว่านี้ก็เราได้ ใช้สัญจรเป็น สองทางที่มันสะดวกกว่านี้แน่นะคือความแนวความคิดได้ แต่ว่าเขาว่าเขาเอ็ดไม่ได้นะแต่มีเป็นเพอครับ ทำนี้ก็พอได้เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ แล้วก็โค้งไปทางพีครับโค้งไปทางขวาครับ เมื่อหน้าใคร เนี่ยครับ อันนี้เป็นทางเงิน สอบถามหมู่ใครแล้วว่าแบบว่าเป็นทางงบอบจครับ งบอุดหนุนเฉพาะกิจนะครับ ที่มาเอเธอร์นี่ งบอุดหนุนเฉพาะกิจ เป็นอบตเล่าให้งามเป็นผู้ขอนะครับ แล้วก็ เป็นป่าเด้แถวนี้นะเป็นป่าเด้ เที่ยวไม่ได้เด้ เป็นป่าเหมือนเลยหิมห้วยนี่ นะครับ อันนี้เป็นห้วยนะครับ ปัตตาเขามาเอ็ดฝ่ายเซอร์แล้วนี่ การหาอยู่หากินเท่ากับ ผู้ไทยเนาะก็มีเก่งน้ำปานเลือครับ ตั้งแต่ว่าผู้ไทยละ แค่เดินขึ้นผู้ขึ้นผา ขึ้นไปหาเนี่ยอยู่เนี่ยกินอยู่แต่ผู้แต่ผากัน แม้นทางเพิ่นแต่ว่าลงน้ำนี่มีกระดอนะครับ มีกระดอ น้ำ ตื้นๆน้ำมีเลือกกะพอได้อยู่ครับ แต่ว่าแค่ได้เลือกโทมโหแล้วก็จะยะจังหน่อยนะ แค่ขึ้นผู้ขึ้นผาเนี่ยโอ้แม่นทางเพิ่นโลด ครับ นี่เป็นทางนะครับ เราใช้สัญจรคนใช้สัญจรหลายครับ ทางนี้ นี่ อันนี้เป็นเทียงสอท่อกำนะครับ มาบบุมือนี้ นี่ เป็นสอท่อกำครับมองนี้ อันที่ผ่านมาเมื่อกี้เป็นของเขา ลุงเน่านะครับป้าเมหมอเมนะครับ นี่เป็นของสอท่อกำ นี่ พูนครับทางซีเรียนอยู่พุ่น เห็นว่ารถเต้นอยู่เซลๆอยู่ครับ มันจอดดี นี่ตะเก้า มองนี้เป็นหาดทรายนะครับ ตรงนี้เป็นหาดทรายสวยเลย ลงไปหาโคตรเทียดทราย นี่ตรงนี้เป็นวังกอเตยเขาว่าวังกอเตย นี่ตรงนี้ วังกอเตย เดี๋ยวนี้ก็ยังป่าก็ยังซุกซุ่มอยู่ครับ นี่มองนี้นะครับ เป็นหาดทรายเนาะ เป็นหาดทรายแล้วก็เป็นกกมะทัน นี่ เชิงนาเนี่ยนะครับเชิงนา หน้าพออลี่นี่ครับ อันนี้เป็นหน้าของพออลี่นะครับผอ.กมลวันศิริใหญ่นะครับเป็นผอ.กองการศึกษาเทศบาลตำบลกุดว่านะครับ เพิ่นก็ไม่ได้เอ็ดหน้าอยู่แต่พี่ละอยู่ลำเดียวปะแต่ยังน้อยพุ่นละครับ นี่ ตะเก้านี่มองนี้นี่ เป็นมองหามเด้ เป็นห้องมองหามนำไปเฮาบ้านเล่าเด้ หม่องเลอมันตื้นนะครับ หม่องเลอมันตื้น พวกลุงพวกป้าพวกพ่อแม่ข้อย เขาก็ละพาหามหม่องหั้น หม่องนี้มันตื้นครับ เขาก็พาหามหม่องนี้ล่ะ อันนี้หม่องนี้เป็นวังกกหว้านะครับ วังหอนหว้า เนี่ยวังหอนหว้าหม่องนี้ หม่องเลอน้ำหลาย หม่องเลอน้ำลึกนะครับ เขาจะฮ้องว่าวังนะ เขาจะฮ้องว่าวังนะครับ นี่ครับ มันสิฮกแนวนี้แล้ว แต่เก่านะมันจะฮกแนวนี้ละ กกไม้อ้อมมาฮอดทางอยู่เด้ นี่หม่องนี้ หม่องนี้ก็เป็นหม่องไอ้หามอีกหม่องหนึ่งครับ ก็สิหามหม่องนี้ละ หม่องนี้มันจะตื้นครับ เนี่ย สังเกตไอ้แหน่หางกระรอกหม่องนี้ครับ หม่องนี้มันจะตื้น สามารถย่างหามได้ครับ น้ำก็ ว่าซั่น จอนหาส่งขึ้นไปก็มีเป๊ะครับ จอนหาส่งมันบิดหกโหยแล้วก็ย่างหามเลยครับ ยามเฮาไปเอาบุญบ้านเล่าซะนี่ ก็ย่างกะหามหม่องหั้นนี่หม่องหั้น แล้วก็ไปแกงหั่นล่ะครับ ไปแกงหม่องไอ้พุ้นละ ฝายพุ้นละครับ เป็นทางมาฮอดนาเฮาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นนาของพระอาจารย์ พระอาจารย์ข้อยครับ พระอาจารย์คำว่านนะครับ เจ้าอาวาสวัดกกต้องนะครับ นี่นาติดเดียวกับนาข้อยเลย นี่ครับ มันก็มาเฮ็ดเถียงไว้นะครับ เฮ็ดเถียงนา เฮ็ดโคกหนองนาไว้อยู่นาเพิ่นนี่ล่ะครับ แดนติดเดียวครับ กับของข้อย กับของพระอาจารย์คำว่านนะครับ เจ้าอาวาสวัดกกต้องนะครับ แดนติดเดียวครับ คันแดนอันนี้ นี่ครับ คันแดนกันตรงนี้ละ คันแดนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ของข้อย ข้อยกัน นี่ครับ นี่ครับ ตัดแล้ว ตัดเรียบร้อย นี่ได้ ฮอดนาเฮาเป็นที่เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ